กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ มหากาพย์บ้านมรณะ นะ อี พี สอง ซึ่ง จริงๆมันอัปเดตขึ้นมานานแล้วแหละแต่เพิ่งเข้ามาเห็นนี่แหละ ก็มาเริ่มกันเลยว่ามีอะไรใหม่ ชาติไหนมันจะเข้าให้วะเนี่ย เกมแรกรางวัลรายวันยังไม่ได้เพิ่มสักที เมื่อไหร่วะเนี่ย มันนานจังวะ นึงนะ ลองไปประมาณสิบห้าวันนาทีกว่าจะเข้า ลองไปได้อย่างนานอ่ะ กว่าจะเข้าได้เนาะ เฮ้ย เซ็งเลย ก็ยินดีต้อนรับสู่ The Amazing Three The House Tree ไม่ดี ไม่ได้ไหม We Evil Dead ด่านนี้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 แล้วก็ด่านนี้ ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้แล้วก็ด่านนี้ ด่านนี้ด่านนี้ภารกิจของเราคือ หลังจากความเดินติดตอนที่แล้วน่าจะถึงห้องสองป่ะ ก็เริ่มเลย รูมสอง สตาร์ทเกมได้ ได้วางตรงนี้แล้วก็เปิดวาง อีกตัวหนึ่งตรงนี้ ก็มีตังค์สักประมาณนี้เราวางตรง water ไป โอ้ไอ้นี่มันตีแล้วเป็นวงนี่หว่า เอามาเริ่มกันต่อด้วยการวางตรงนี้ มาตายซะไอ้พวกปีศาจปีออฟเกต ยา โนหลุด ไอ้พวกสัมภเวสีปลอมไอ้ หนู หลุดไปได้อีกแล้ว ท่านผู้ชมอาจจะบอกโอ้พี่เลือดกองมากเลยโอ้พี่เลือดอย่างงู้นอย่างนี้ น้องมาเป็นผมเทสิโก คุณจะเข้าใจทันทีว่า มันก็ไม่ได้ยาก ขนาดนั้นแค่ผมเหงาเฉยๆดันเหงาเรื่องวางตัวละครนี่แหละ ก็เลยเกือบทำป้อมแตก ไอ้นี่ damage หลักร้อยแหวเจ้า เก็บตังค์ให้ได้สักพันหนึ่ง อัพดีกว่า No money อ๋อไม่มี money อี no มันเข้าไปได้อีกแล้ว no โอ้ ก็ขอลาตัวก่อนแค่นี้จบ รอเล่น พวกสัมภเวสีปลอมไหมมันหลุดแล้วมันหลุดเข้าไปได้แล้วแหวะ แหวะ แหวะ โอ้พี่พี่เล่นเก่าโอ้ อะไรไม่ดีพี่เล่นเก่าโอ้กระจอกมากเลย พูดว่าไงนะ ยา teleport start game วางแบบนี้อยู่ในรัศมีแบบนี้ แล้วก็ฟ้า เอ เอฟ เค รอ ดาเมจสามสิบไปสามสิบ มันตัวบ้าเลย โอ้ยเสียตังค์ตั้งหนึ่งพันทุกจังเก้ ไปเลย เสียตังค์ฟาร์ม บูทเหรออ๋อน่าจะบูทเพื่อนมั้ง โอ้ว่าคราวนี้คงจะไม่เหงานะ แตกอีกแน่เลย ผ่านกันมาเยอะเลย โอ้ยเกือบไปแล้ว โหนกแตก เชื่อเลยว่าแตกเนี่ย โอ้แตกเลย หนู โจ แตกอีกเช่นเคย จะผ่านยังไงวะเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรเล่น แต่นะครับผมก็ ขอกลับล็อบบี้ออกแล้วค่อยเอาใหม่แป๊บ วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับครับในเรื่องด้วยการที่ไม่สะดวกในการถ่ายคลิปเยอะ บวกกับ ว่าเหมือนฝีมือจะตกในการเล่นแบบนี้ก็ต้องขออภัยแค่นี้นะ